มีปัญหา
ไม่สี่แล้วยัดไป หนึ่งเลยป่ะเมื่อกี้เข้าผิด
เนี่ยก็ไม่สะกิดไงจังหวะ
วันนี้ขอกินน้ำปลาเชงหน่อยฮะวันนี้
แล้วท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในสนามด้วยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ที่เดินทางมาถึง สนามบางกอก Drag Avenue กับรายการ Souped Up Thailand Records สองพันสิบหก ครับมากันแต่หัววัน
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ
มาตอนนี้ช่วงนี้ดีหน่อยครับพี่โก้ครับ
ทำไมฮะ
หาที่จอดรถง่ายฮะ
อืม
ครับ
อืมยังพอหาที่จอดรถได้นะครับ
เมื่อเช้าผมมาถึง เก้าโมงนู่นปลายแท็กแล้วครับ
ฮะ ตายแล้วเหรอ
ปลายแล้วครับ
โอ้โห
รีบรีบมากันนะฮะรีบมา
ทำไมคนอยู่ปลายแท็กทำไมในสนามคนดูมันหายไปไหนหมดวะ
ช้อปปิ้งอยู่
อ๋อ
ช้อปปิ้งอยู่
อ๋อ ข้างหน้านี้เรามีร้านค้ามาเปิด
Track เป็นไงบ้างฮะ
ในรุ่น Super Four ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเดี๋ยวเตรียมรถเลยนะครับ Super Four ขับเคลื่อนสองล้อเดี๋ยวเตรียมรถเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เรียกว่าเรียงลำดับความแรง
ครับ
ตามกันไปตามกันไปวันนี้วิ่งหนึ่ง run นะครับสำหรับคนที่เปิดเครื่องรับมานะครับ วันนี้วิ่งหนึ่ง run ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กันกันในรุ่น หนึ่งจุดเก้า Blue Power by บี อาร์ ซี Clutch แล้วก็ Attack Force รถมีทั้งหมด สิบสอง คันครับเวลาตัดตัว Project Cut สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ วินาทีเก็บรถ เจ็ด คันครับเพื่อมุ่งสู่บุรีรัมย์ครับ
จังหวะเบอร์แล้วหยุดไป หมายเลขสามศูนย์เจ็ดครับสุภเวชอชิระกุลธรครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณ กับหมายเลข สามศูนย์สี่ครับจาก เอี่ยมรอดครับแบ่งปันเลสซิ่งอัลฟาเทคครับ
ก็ตัดตัวหมดแล้วครับแก๊งนี้ใช่ไหม
ใช่
แก๊งนี้ ผ่านการตัดตัวกันหมดแล้วแต่ก็มาทำสถิติ อืมออกตัวดีครับเกียร์สอง อืมวิ่งดีครับ สิบสองหก
สิบสองเจ็ดใช่ไหมฮะ
อืมพอๆกันครับ
ฝั่งซ้ายน่ะ
แม่นจริงจานโก้นี่แม่นจริง
เอ
ดูครับออกตัว ดีเซลเร็วขนาดนี้เลยครับเนี่ย